ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉัน
เรือน้อย ล่องลอยกลางสายน้ำไหล ลำเรือทำด้วยไม้ไผ่ และใบทำด้วยใบตอง คือความเรียบง่ายล่องไหลไปตามคันลอง ใบตองตึงยามสายลมต้องเรือน้อยล่องกลางสายทาลา เรือน้อยล่องลอยกลางทะเลฝัน ราตรีฟ้าอาบแสงจันทร์ฟากฝั่งฝันไกลสุดสายตา เจ้าเรือไม้ไผ่ ล่องไหลไปตามยถา แล้วแต่ลมและคลื่นจะพา กลางทาลาสีน้ำพึ่ง เสียงกระซิบจากดวงดาว ละมุนแผ่วเบา ด้วยเสียงสายลมลำพึง เสียงปลอบประโลมจากสายน้ำหวานสุดซึ้ง ฝากฟังฝันยังไปไม่ถึงเรือน้อยอย่าพึ่งท้อแท้จากจร เรือน้อยเจ้าลอยล่องไปแห่งใด ขอจงอย่าหวั่นพ้องภัย จงฝ่าไปอย่าได้อาวรณ์ เส้นทางสู่ฝัน คืนวันมันนิรันดร สายลมรักจะเอื้ออวยพร ให้เจ้าจรถึงฟากฝั่งฝัน พี่น้องเอ้ย ขอคารวะ ทุกท่านที่มาร่วมกัน ต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินพี่น้องกปปส ที่อยู่ที่นี่และที่กำลังติดตามอยู่ทางบ้านดิฉันนางสาวเสน่ห์หงษ์ทองขอกราบคารวะทุกท่านค่ะ พี่น้องคะ ก่อนอื่นนั้น ก่อนที่เสน่ห์จะพูดถึงในหลายๆประเด็นสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ ไปยังญาติ ของชาวนา ชาวนาชินกร ชัยนาม ที่เดินทางมาจากบึงนาลางเมื่อคืน สองวันก่อนนะคะ แต่ว่า เนื่องจากความเครียด และมาทวงเงินจำนำข้าว ได้ล้มป่วยลง ซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่า เส้นโลหิตในสมองแตก ตอนนี้เสียชีวิตแล้วค่ะที่โรงพยาบาลกลางนะคะ เขามาจากพิจิตรมาที่มหาดไทยค่ะ และวันนี้ที่เวทีมหาดไทยจะมีการไว้อาลัยในช่วง หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็ เรียนให้พี่น้องได้รับทราบ พี่น้องคะ เราวันนี้ เราได้พบกันเมื่อ ช่วงเวลา ก่อนเที่ยงที่มีกรรมกรชาวนานำขบวนกองยาวของพี่น้องชาวนา มาต้อนรับ และมาร่วม ปลุกขวัญกำลังใจให้พวกเราได้ยืนหยัดต่อสู้ต่อไป ดังนั้นเวทีกปปส ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะเป็นเวทีของการต่อสู้เพื่อความถูกต้องและเป็นธรรม ดังนั้นวันนี้ คนดีทั้งหลายต้องมารวมกันแสดงพลังให้รัฐบาล ทรราช ที่โกงชาติโกงชาวนา และเข่นฆ่าประชาชนเขาจะต้องไม่อยู่ในแผ่นดินไทยค่ะ ดิฉันจะพูดสามประเด็น เพื่อที่จะให้จบก่อนเคารพธงชาติ เราอาจจะมีเวลาที่จะสื่อสารถึงกัน ในบางช่วงบางโอกาส แต่เหตุผลที่เรามาอยู่ที่นี่หรือเรารวมกัน ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตั้งแต่มีขบวนการของมวลมหาประชาชน วันนี้ แม้นว่า เราอาจจะยัง สับสนในเรื่องเวทีแต่ละเวที แต่พี่น้องทราบไหมคะ ว่าพวกเรานั้น ต่างมุ่งมั่น ไม่ว่าจะอยู่เวทีไหน ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหน จะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร มันเป็นเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหว เรียกร้อง ปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินปกป้องศักดิ์ศรีของคนไทยไม่ใช่เรียกร้องเพื่อการแบ่งแยก ไม่ใช่สร้างความแตกแยก ไม่ใช่แบ่งสีไม่ใช่แบ่งฝ่าย ถึงนายก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เดือนนี้เข้าสู่เดือนมีนาคม อีกไม่กี่วัน จะถึงวันที่แปดมีนาวันสตรีสากล วันที่ทั่วโลก รับรู้ และยกย่อง ให้ผู้หญิง นั้นเป็นเพศ ที่ได้ต่อสู้ ปลดปล่อยความทุกข์ยากมาเป็นร้อยปี คนที่ยืนหยัดอยู่บนเวทีประชาธิปไตย จะไม่มีการฆ่าคน จะไม่มีการฆ่าเด็ก จะไม่มีการสังหารหมู่จะไม่มีการก่อการร้าย ดังนั้นคุณอย่าเอาความเป็นประชาธิปไตยของคุณมาแอบอ้าง แล้วเพื่อที่จะปกป้องความชั่วช้าสามาน ความชั่วช้าสามานของรัฐบาลเถื่อนคุณทำไม่ได้คุณทำไม่ได้แล้วคุณทำไม่ได้แล้ว ดิฉันอยากจะบอก ดิฉันไม่เคยพูดถึง ไม่ว่า เราจะมีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกันอย่างไร มันคือเรื่องเล็ก เรื่องสร้างและปลุกระดมให้คนเกลียดกันมันง่ายมาก ให้คนทะเลาะกันมันไม่ยากเลย แต่คุณตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาคุณมีปัญญาไหมตระกูลของคุณเนี่ยเคยทำความดีให้คนรักกันหรือเปล่า ต้องถามหัวใจ หัวใจ ของคนที่อ้างประชาธิปไตยดิฉันยกตัวอย่าง ประเทศเพื่อนบ้านองซานซูจี ยกตัวอย่างแม่ชีเทเรซา ยกตัวอย่างคาร่าเซกิน ซึ่งปลดปล่อยปลดแอกผู้หญิงจากความจนจากการทำงานอย่างยาวนาน จากการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นกรรมกรโรงงาน แต่คุณ โกงชาวนา คุณไม่ยอมรับอำนาจศาล คุณไม่ผิดอะไรเลยแล้วคุณไม่เคยเสียน้ำตาสักหยดให้ผู้ให้เด็กผู้หญิงเด็กสี่คนที่สูญเสียชีวิตแต่คุณเสียน้ำตาให้กับการหาที่ยืน น้ำตาของคุณมันคือน้ำตาหาที่ยืนที่อยู่บนซากศพของคนบริสุทธิ์ ดังนั้น พี่น้องที่รัก มีกระแสต่างๆมากมายมีข่าวความจริง ไม่ใช่ข่าวล้อเล่น ลักษณะการทำงาน ของระบบทุน ต้องการแสวงหากำไร ดิฉันรู้ดีพวกเราทุกคนรู้ ทำมาค้าขายมันก็ต้องการกำไรกันทั้งนั้นแหละ แต่มันไม่ใช่มาจากการโกง การสะสมความมั่งคั่ง คุณสะสมความมั่งคั่ง เสพสุขแต่ครอบครัวของคุณ กระเป๋าลูกคุณ เมียคุณผัวคุณตระกูลชินวัตร กระเป๋าใบหนึ่งหรือแม้แต่รองเท้าของคุณเนี่ยมันแพงยิ่งกว่าข้าวเกวียนหนึ่งของชาวนา มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่า เราต้องการเห็นการปฏิรูป เราต้องการความเป็นคน เราต้องการเท่ากันไม่ใช่มาอ่านหารมาพูดเวทีนี้เราพูดมาก่อนหน้านั้น เราดูพฤติกรรมตระกูลของคุณมาเป็นสิบสิบปี มีผู้รู้ต่างๆมากมายมีการทำงานร่วมกัน พวกเราขับเคลื่อนในการทำงานภาคประชาชน วันสตรีสากล คุณยังไม่ไปรับหนังสือจากผู้หญิงเลย ไปเวทีไหนคุณไม่เคยมีความรู้พอที่จะชี้แจง ปัญหาของชาวบ้านคนยากคนจน วันนี้แต่คุณอ้าง คุณอ้างเพราะพี่น้อง ในประเทศเรา พี่น้องแต่ละพื้นที่การรับรู้ข้อมูลข่าวสารความจริงการเปิดใจ สิ่งเหล่านี้ต่างหากไม่มีเลย ปีทีวีสื่อต่างๆมีทีวีเป็นร้อยช่องก็ตาม แต่มีเรื่องความเป็นธรรมทางสังคมไม่กี่นาทีไม่มีใครรับรู้เรื่องนี้ ดังนั้นพี่น้องที่รัก เรามีเหตุผลมากพอแล้วเรื่องแบ่งแยกดินแดน เรื่องการใช้อาวุธก่อการร้ายทำลายประชาชนผู้บริสุทธิ์ รวมทั้ง นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็น หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขึ้นเวทีนปชประกาศเรื่องอาวุธปืน ประกาศเรื่อง การใช้อาวุธ วันนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันกระทรวงมหาดไทย ยังจะต้อง มีการ ควบคุมกำกับดูแลโดยกปปสเพราะเป็นมติกระทรวงมหาดไทยยังต้องทำหน้าที่รับใช้มวลมหาประชาชนจนกว่าจะมีการปฏิรูปจนกว่าเราจะได้รัฐบาลที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีคนที่มีความรู้ความสามารถคิดดีทำดีมาปกครองบ้านเมืองเราถึงจะคืนกระทรวงมหาดไทยนะคะ จึงเรียนให้พี่น้องได้รับทราบนะ และอีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่อยากจะฝากกับพี่น้องทุกคน ที่มาร่วมต่อสู้ทั้งหญิงและชายด้วยความเคารพทุกท่านทุกเพศทุกวัย ยืนหยัดเถอะค่ะพี่น้อง พี่น้องเราไม่ได้ต่อสู้เลยผูกคอตายไปแล้วสิบเอ็ดคนแล้วสูญเสียไปอีกหนึ่งคนคือชาวนา พี่น้องเราจะต้องทนทุกข์ทรมานไปอีกเท่าไหร่แล้ววันนี้ ทุกท่านเสียสละ ทุกท่าน ต้องอดหลับอดนอนต้องมาจากครอบครัว อย่าได้ ยอมท้อถอย ขอให้หล่อหลอมพลังของเราเป็นพลังแห่งความงดงาม เป็นพลังแห่งความดี และพลังนี้จะเป็นเกราะคุ้มกันภัยให้กับเราชั่วลูกชั่วหลานขอให้พวกเราจงให้กำลังใจกันและกันและเราจะไม่ไปเยี่ยมเวทีไหนแต่ไปเวทีไหนเราจะไปร่วมกันต่อสู้เพราะเราไม่ใช่คนป่วยแต่คนป่วยและคนบ้านั่นคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนี้พูดไม่เป็นภาษาคนแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อให้พี่น้องได้ร่วมกันกับแกนนำเคารพธงชาติแล้วก็จะไม่พูดต่อนะคะขอล่ำลากันวันนี้เลยเอ่อตอนนี้เพราะว่าต้องไปร่วมพิธีไว้อาลัยให้กับชาวนาที่เครียดนะคะที่กระทรวงมหาดไทยค่ำคืนนี้ดิฉันต้องขอกราบลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่เสน่ห์ครับ